เรื่องของพระระดับเจ้าอาวาสถูกแฉ ว่าชอบจับไมค์ร้องเพลงคาราโอเกะนะครับ ล่าสุดนะมีเพจดังเพจหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ย พระนะอยู่ที่จังหวัดเชียงราย คือเป็นคลิปเหตุการณ์เขาบอกในร้านอาหารร้านคาราโอเกะช่วงกลางคืนนะครับนี่ที่เห็นหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยนะครับใส่หมวกใส่แว่น ความจริงแล้วเป็นพระนะฮะกำลังร้องเพลงอย่างสนุกสนานนะฮะนี่ฮะเรียกว่าตะโกนใส่ไมค์เลยเนี่ยคือแหมนะฮะ นักร้องเสียงเพราะเสียงเพี้ยนก็ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยฮะ
อีอาม ปากแม่
นะครับ คือร้องแบบสนุกสนานนะฮะฟีลลิ่งมาเต็มเลยก็บอกว่าเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยพระนะ <laughs> พระแต่ว่าเนี่ยนะครับแต่งตัวเป็นฆราวาสนะครับ นี่นะครับพร้อมทั้งมีการระบุด้วยครับ ว่านะฮะ อยู่ที่วัดป่าแดงอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนี่นะฮะ ทีนี้ จากการตรวจสอบเนี่ยเขาบอกว่า บุคคลที่ปรากฏอยู่ในคลิปดังกล่าวนั้นนะครับ ชื่อว่าพระอาม นะฮะ บวชมาแล้ว4 พรรษาเท่านั้นเอง อ๋อปัจจุบันเนี่ยคือเขาบอก รักษาการเจ้าอาวาส และจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าแดงอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย อายุก็ยังน้อยๆอยู่นะคุณผู้ชมฮะ ต่อมาผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่บ้านป่าแดงหมู่ที่7ตำบลจอมหมอกแก้วอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายสอบถามนายอดุลหานเพชรอายุ53ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านที่บ้านป่าแดงหมู่ที่7นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนางสาวเกศวรินทร์มงคลนะ เป็นสมาชิกอบต.จอมหมอกแก้วนะครับแล้วก็มีผู้นำชุมชนนี่นั่งกันเต็มเลยนะ ก็เล่าให้นักข่าวฟังนะครับ บอกว่าเนี่ยกรณีพระอามไปเที่ยวสถานบันเทิงเป็นเรื่องจริงนะฮะ ซึ่งมีชาวบ้านเนี่ยได้ไปดูคอนเสิร์ตหมอลำแล้วก็ไปเจอกับพระที่ เขาบอกว่าหน้าตาคล้ายรักษาการเจ้าอาวาสนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยคนที่ไปเที่ยวไม่ได้ถ่ายรูปไว้เพราะตกใจฮะตั้งตัวไม่ทันแต่ก็มาบอกเล่าให้กับผู้นำชุมชนได้รับทราบ แต่ตอนนั้นมันไม่มีหลักฐานนะก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรนะครับจนกระทั่งวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมามีการประชุมเรื่องงานกฐินและหารือในสิ่งที่ได้รับทราบ ทางพระอามก็เลยชิงออกตัวก่อนบอกว่าเนี่ยจะขอย้ายไปจำวัดอยู่ที่วัดที่อำเภอเชียงแสนซึ่งเป็นพื้นที่บ้านเกิด แล้วก็ได้ย้ายออกจากวัดนี้ไปเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมแล้วนะครับ โดยมีการขนข้าวของเนี่ยออกจากวัดป่าแดงไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยข้าวของที่มีผู้ศรัทธานำมาถวายวัด ก็เอาไปด้วย แล้วก็ยังมีทรัพย์สินส่วนตัวก็เอาไปด้วยนะฮะแม้กระทั่งเก้าอี้หลุยส์ก็เอาไปด้วยโอ้นี่นะฮะ จนกระทั่งได้มีโอกาสมาเห็นคลิปล่าสุดที่มีการเผยแพร่อยู่ในโซเชียล ว่าเป็นอดีตรักษาการเจ้าอาวาสจริงที่ชื่อพระอามเนี่ย ก็เสียความรู้สึก ทางผู้นำชุมชนที่นั่นเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเห็นคลิปนี้ก่อนเนี่ย ก็จะนะฮะเขาเรียกว่าเนี่ยมีการตรวจสอบไอ้ทรัพย์สินต่างๆที่พระอามขนไป นะไม่ให้ขนออกไปจากวัดได้ง่ายๆแบบที่ขนไปแล้วเนี่ยนะครับ คือเพิ่งจะมาเห็นคลิปทีหลังอ่ะเดี๋ยวลองฟัง ทางบรรดาผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านหน่อย
เคยได้ยินเจ้าบ้านเปิ่นอู้ให้ฟังแต่ว่าน้องเขาเนี่ยบ่ได้มีพยานหลักฐานอะไรอย่างที่จะไปปักปำเปิ่น
แล้วเปิ้นก็บ่ได้มาแจ้งตัว
แล้วเปิ่นก็บ่ได้มาแจ้งคือเหมือนเล่าสู่กันฟังแล้วคือมันเข้าหูผู้นำมาเอี่ยเจ้า <coughs> แต่ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยคือเป็นคนในหมู่บ้านเนี่ยที่เปิ่นไปเจอจังๆแล้วก็นี่เรื่องมันก็เลยแดงขึ้นมาเจ้าแต่ถามว่าน้องเขาเนี่ยเห็นกับตาก็บ่มีใครเห็นกับตาแต่ว่าถ้าจุดถึงจุด
ครับ
ที่ว่าเปิ่นจะบ่ยอมรับจริงๆคนที่เปิ่นไปเห็นเปิ่นก็พร้อมที่จะมาเป็นพยานเหมือนกัน
เป็นพยานให้
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเปิ่นก็ยอมออกไปโดยที่บ่อยากมีเรื่องมีราวเนี่ยเจ้า
คือ ผมนัดประชุมพี่น้องชาวบ้านนะครับเนาะนัดประชุมหมู่บ้าน ก็น่าจะรู้ตัวสักอย่าง
แกก็จะอ้างว่าแกติดธุระไปหั่นไปนี่คือแกพยายามแบบพบปะกับเจ้าบ้านนะเจ้า ทางผู้นำเสียความรู้สึกก็เสียความรู้สึกมากเลยเจ้าเพราะว่า เห็นเจ้าบ้านเนาะยังเงินวัดเงินวาอย่างบางครั้งเนี่ยเปิ่นบ่ฮู้เปิ่นก็เอาไปถวายด้วยความศรัทธาแต่ว่าถ้าเปิ่นเนี่ยยังมาเกิดคลิปอย่างเงี้ยถ้าเปิ่นมาเห็นชาวบ้านส่วนมากที่เปิ่นมาเห็นเปิ่นก็ คงเสียความรู้สึกบ่น้อยกว่าหมู่ผู้นำอย่างน้องเขาอะเจ้า
สำหรับพฤติกรรมของพระอามนั้นทางผู้นำชุมชนบอกว่าได้มาอยู่ที่วัดป่าแดงตั้งแต่ปี 63 ซึ่งก็มีการพัฒนาวัดบ้างแต่ก็มีการระดมเงินจากชาวบ้านตลอดเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆเงินที่ได้จากกฐินพระป่าก็ไม่มีการแจกแจงมีคนต่างถิ่นมาบอกถึงพฤติกรรมบ้างตอนนั้นไม่มีใครเชื่อจนกระทั่งมาเจอคลิปดังกล่าวนี้ซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนจึงพูดอะไรไม่ออกแต่ตอนนี้ทางพระอามเองก็ได้ออกจากพื้นที่ไปแล้วนะฮะ ก็อยากจะมีการตรวจสอบในเรื่องพฤติกรรมและดำเนินการตามกฎหมายหรือวินัยสงฆ์ต่อไปนะครับ ต่อมาผู้สื่อข่าวสอบถามกับพระครูพิพัฒน์กัลยาณกิจเจ้าคณะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย ก็บอกนะครับบอกว่าก็คงต้องมีการยึดตำแหน่งคืนนะฮะหมายถึงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสแต่ว่าทางพระอามเนี่ยก็ชิงขอย้ายวัดออกไปก่อนแล้วนะครับเพื่อไปจำวัดที่อำเภอเชียงแสน ซึ่งกรณีดังกล่าวทางคณะสงฆ์ของอำเภอแม่ลาวคงจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอีกนะฮะ คือไปคนละอำเภอแล้วไงนะฮะส่วนความผิดที่ปรากฏนะ มองดูแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้บุคคลดังกล่าวหมดสภาพความเป็นพระไปแล้ว แต่ในเรื่องที่ว่าเนี่ยมีการขนทรัพย์สินออกไปจากวัดนั้นก็ต้องให้ทางผู้นำชุมชนเนี่ยไปแจ้งความเพราะวัดถือเป็นนิติบุคคลทรัพย์สินที่มีคนไปถวายวัดถือเป็นของวัด ถ้าพระอามขนออกไปเอาไปเป็นทรัพย์สินส่วนตัวเนี่ยมันก็เข้าข่ายการลักทรัพย์นะฮะก็ต้องให้ผู้นำชุมชนไปแจ้งความส่วนที่ว่าเนี่ยไปเที่ยวกลางคืนไปร้องเพลงคาราโอเกะเนี่ยอันนี้เนี่ยเจ้าคณะอำเภอบอกว่ามันก็เป็นความผิดนะฮะโลกะวัชชะ ซึ่ง หลังจากนี้จะมีการเรียกผู้นำชุมชนไวยาวัจกรกรรมการวัดมาร่วมพูดคุยเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย คือในทางพระเนี่ยทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันไม่ถึงขั้นปาราชิกแต่ว่าทางสงฆ์ทางธรรมเนี่ยทางโลกอ่ะเข้าข่ายลักทรัพย์ได้นะถ้าขนของของวัดออกจากวัดไปนี่นะฮะ เนี่ยนะก็ต้องดำเนินการให้เต็มที่ไม่งั้นเดี๋ยวปล่อยไปก่อเหตุที่วัดอื่นอำเภออื่นอีกเนี่ยไม่จบไม่สิ้นนะครับ ก็ต้องเอาผิดตามกฎหมายให้ได้นะครับ